กระทรวงกำลังทำให้พวกเราตายใจคือม.4 ในส่วนของวิชาคณิตศาสตร์นะจะยังไม่ค่อย hardcore มาก แต่กับพี่ต้อมในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าปัจจุบันการสอบการแข่งขันมันสูง พี่จะวางแผนให้พวกเราตั้งแต่ม.4 สำหรับน้องที่กำลังดูเทปนี้คือน้องที่อยู่ม.3 กำลังขึ้นม.4 หรือน้องที่เพิ่งจะขึ้นม.4 มันมาเนี่ยถามว่าพี่ต้อมเมื่อกี้หนูดูแผนผังเตรียมการสอบเลยหนูทำไมหนูเครียดจังเลยม.4 ลูก take a breath หายใจลึกๆยังไม่ต้องอะไรมาก แต่ทีนี้หนูจะต้องวางแผนในการเรียนยังไง กระทรวงกำลังทำให้พวกเราตายใจคือม.4 ในส่วนของวิชาคณิตศาสตร์นะจะยังไม่ค่อย hardcore มาก แต่กับพี่ต้อมในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าปัจจุบันการสอบการแข่งขันมันสูง พี่จะวางแผนให้พวกเราตั้งแต่ม.4 ทำไมพี่ต้อมถึงเริ่มให้พวกเราเรียนตอนเปิดเทอมหนึ่งทำไมหนูเรียนซัมเมอร์ไม่ได้ พวกเราพี่อยากจะบอกว่าน้องที่อยู่ม.3 กำลังจะขึ้นม.4 เนี่ยในช่วงซัมเมอร์เนี่ยหนูจะมีกิจกรรมเยอะมาก เพราะว่า 1 ไหนจะต้องไปสอบเข้าม.3 เข้าม.4 แล้วพอสอบเสร็จปุ๊บเนี่ยตามโรงเรียนที่เราไปสอบเข้าเขาก็จะมีการเรียนปรับพื้นฐานใช่ไหมเพราะฉะนั้นคือในช่วงซัมเมอร์เนี่ยยังไม่ต้องเรียนเนื้อหาม.4 ลูกไว้ค่อยเรียนตอนเปิดเทอมเพราะฉะนั้นไทม์ไลน์ที่พี่วางไว้คือเราจะเรียนกัน3เทอมเทอม1นี้เรียนหนักหน่อยเรียนทั้งคอร์สม.4 เทอม1และตะลุยโจทย์ม.4 เทอม1แล้วพอตอนตุลาเรียนคอร์สม.4 เทอม2แล้วพอเปิดเทอมค่อยไปเรียนตะลุยโจทย์ม.4 เทอม2บางคนถามว่าพี่ต้อมทำไมไม่เอาม.4 เทอม2กับตะลุยโจทย์ม.4 เทอม2มาอัดในเดือนตุลาแกมันเยอะเกินไปตุลามันแค่เดือนเดียวนั้นเดือนเดียวเก็บเฉพาะเนื้อหาม.4 เทอม2ก่อนแล้วตะลุยโจทย์ม.4 เทอม2ค่อยไปเรียนในตอนเทอม2โอเคไหมลูกในส่วนของคอร์สม.4 เทอม2กับตะลุยโจทย์ม.4 เทอม2เนี่ยเดี๋ยวพี่จะค่อยมาพูดครั้งหน้าสำหรับวันนี้พี่จะพูดในส่วนของคอร์สม.4 เทอม1ก่อนเทอม1เราเรียนอะไรบ้างอันดับแรกคอร์สม.4 เทอม1กับตะลุยโจทย์ม.4 เทอม1ต่างกันยังไงลูกแน่นอนชื่อก็บอกอยู่แล้วไอ้ที่เป็นตะลุยโจทย์ม.4 เทอม1เนี่ยก็คือเน้นทำโจทย์ละส่วนม.4 เทอม1ก็จะเป็นเน้นเนื้อหาอ่ะพี่บอกง่ายๆนะว่าถ้าเป็นคอร์สม.4 เทอม1เนี่ยเนื้อหา 70 โจทย์ 30 แต่ถ้าเป็นคอร์สตะลุยโจทย์เนื้อหา 10% เองสรุปสั้นๆแล้วที่เหลือโจทย์อีก 90% แล้วโจทย์จะยากและ hardcore กว่าโจทย์ที่อยู่ในคอร์สเนื้อหาด้วยปกติพี่จะสอนเฉพาะเนื้อหาม.ปลายกับโจทย์ม.ปลายเพราะฉะนั้นถ้าเรียนกับพี่แกไปถามรุ่นพี่ได้เลยว่าความละเอียดไม่เป็นสองรองใครเพอละเอียดที่สุดในเอเชียตะวันออกแล้วมึงเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเรียนตะลุยโจทย์เราจำเป็นจะต้องเรียนคอร์สเนื้อหามาด้วยมันจะมี time lapse ที่มีการเหลื่อมล้ำกันระหว่างเวลาอยู่แล้วจะสามารถเรียนไปพร้อมกันได้อ่ะก่อนจะไปดูตารางเรียนดูหลักสูตรก่อนในส่วนของม.4 เทอม1เนี่ยพี่ไปควานหาไปสืบเสาะแสวงหามาทั่วประเทศแล้วว่าหลักสูตรม.4 เทอม1ที่เราจะเจอเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดหลักๆอยู่3หลักสูตรหลักสูตรแรกเลยหลักสูตรกระทรวงหลักสูตรสสวทหลักสูตรที่2จะเป็นหลักสูตรที่อ้างอิงจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาและหลักสูตรที่3จะเป็นหลักสูตรที่อ้างอิงจากโรงเรียนบดินทร์เดชาม.4 เทอม1ถ้าเกิดเราดูเทียบจากในกล่องนะ3กล่องเนี้ยเหมือนกันหมดเลย3บทแรกเซตจำนวนจริงตรรกศาสตร์เหมือนกันหมดเลยแต่จะ แตกต่างกันอยู่ตรงหลักสูตรของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาที่ม.4 เทอม 1เขาจะต้องเรียนเมตริกกับระบบสมการเชิงเส้นเพิ่มเติมมา ในส่วนของรอบสดและตะลุยโจทย์รอบสดของม.4 เทอม 1พี่จะสอนตามหลักสูตรของบดินทร์เดชาแปลว่าหลักสูตรสสวทก็เรียนได้แล้วถามว่าพี่แล้วหนูโรงเรียนหนูเรียนตามหลักสูตรเตรียมอุดมหนูจะเรียนม.4 เทอม 1กับพี่ต้อมได้ไหมเรียนได้ลูกเรียนได้หนูเรียนสดกับพี่เลยเราสามารถไปซื้อบทเมตริกจากคอร์สแยกบทได้หลังไมค์ไปก๊อกก๊อกใน LINE แอดพี่เขามีโปรโมชั่นกูซุบซิบบอกพวกมึงไว้แค่นี้นะลองไปดูได้นะอ่ะสำหรับคอร์สม.4 เนี่ยถ้าเราเข้าไปดูในแอปหน้าที่เป็นคอร์สของพี่ต้อมอะคอร์สเรียนอะเราหาแค่4กล่องนี้ก็พอมันจะมีคำว่าม.4 เทอม 1กับตะลุยโจทย์ม.4 เทอม 1คอร์สม.4 เทอม 1จะมีสีม่วงกับสีแดงสีม่วงเนี่ยจะเป็นคอร์สม.4 เทอม 1ที่เรียนสดที่สาขาแต่คอร์สม.4 เทอม 1ที่เป็นสีแดงเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นตัวไลฟ์เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าใครที่ไม่สะดวกด้วยยิ่งสถานการณ์โควิดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราเลือกสีแดงได้เลยไลฟ์สดแบบสตรีมมิ่งพี่ต้อมจะเรียกคอร์สสดของพี่ต้อมว่าคอร์ส OnlyFans คอร์ส OnlyFans สตรีมมิ่งผ่านแอปพลิเคชัน ATHome แกจะเรียนที่ไหนก็ได้ก็คือส่วนใหญ่ก็คือเรียนที่บ้านถ้าไม่อยากเดินทางแต่ถ้าเกิดวันไหนแกมาเดินทางมาสยามที่สยามสเคปชั้น 15 พี่ๆ ATHome เขามีห้องรองรับแกก็เอา iPad มาจากที่บ้านเอาคอมมาจากที่บ้านแล้วก็มาเปิดเรียนที่นี่ได้เลยส่วนคอร์สตะลุยโจทย์จะมี2กล่องกล่องแรกจะเป็นกล่องสีฟ้าอีกอันนึงจะเป็นกล่องสีชมพูหวานแหววเลยที่เป็นสีฟ้าเนี่ยจะเป็นตะลุยโจทย์ม.4 เทอม 1ที่เรียนที่สาขาส่วนตะลุยโจทย์สีชมพูหวานแหววจะเป็นตะลุยโจทย์ม.4 เทอม 1ที่เรียนผ่านแอปพลิเคชัน ATHome เรียนที่ไหนก็ได้คือไม่ว่าจะเรียนสดที่สาขาหรือเรียนสดผ่านแอปเรียนเวลาเดียวกันสำหรับคอร์สม.4 เทอม 1ที่เป็นสีม่วงกับสีแดงเราจะเรียนทุกวันเสาร์อาทิตย์บ่ายโมงถึงบ่าย 3 ครึ่งสดที่สาขาจะเป็นสอนสดที่ยูเรกาสาขาลาดพร้าวตะลุยโจทย์ม.4 เทอม 1ก็เรียนเปิดเทอมเหมือนกันแต่จะเรียนทุกวันพุธลูกตอนเย็นเวลา 5 โมงถึงทุ่มตะลุยโจทย์จะเริ่มเรียนสดหลังจากเรียนสดไปแล้ว1เดือนเพราะฉะนั้นแปลว่าอย่างน้อยแกเก็บเนื้อหามา1เดือนแล้วเดี๋ยวตะลุยโจทย์มันจะตามมาทีหลังโอเคไหมลูกถ้าเป็นคอร์สเนื้อหาม.4 เทอม 1เรียนสดที่ยูเรกาลาดพร้าวแต่ถ้าเป็นคอร์สตะลุยโจทย์ม.4 เทอม 1เรียนสดที่อาคารสยามสเคปอย่าไปผิดสาขานะลูกเนาะถ้าเราสมัครทั้งคอร์สม.4 เทอม 1และตะลุยโจทย์ม.4 เทอม 1พร้อมกันเขามีส่วนลดโค้ดลดพิเศษให้ลดได้สูงสุด 22% อาจจะมีโปรโมชั่นแฝงเพิ่มเติมด้วยถ้าใครจะสมัครเป็นแพ็คคู่ตรงนี้นะขอให้ก๊อกก๊อกทักไปหาที่ Line แอดพี่ at home หรือที่ Line แอดยูเรกาสคูลก็ได้ถ้าเราเริ่มต้นดีสุดท้ายอนาคตข้างหน้าม.5 ม.6 การสอบเข้ามหาวิทยาลัยการสอบ admission มันจะยากง่ายยังไงเราทำได้แน่นอนโอเคนะลูกนะเพราะฉะนั้นมีอะไรสงสัยทักถามพี่หรือถามพี่ at home หรือถามพี่ยูเรกาก็ได้ทักไปหาพี่เขาได้เต็มที่นะลูกนะสู้ๆนะลูกนะอย่ายอมแพ้เด้อ Fighting สวัสดีครับ